ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนๆ ร่วมโลกเด้อ พี่น้อง FC พ่อใหญ่สาย เพื่อนๆ ที่รู้เห็นที่เห็นมื้อนี้เด้อ ฝากพี่ฝากน้อง ฝากลูกฝากหลานบ้านของเฮา นี่ล่ะ มื้อนี้เป็นมื้อจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้าน พากันทำความสะอาดศาลากลางบ้าน ใกล้จะฮอดปีใหม่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พากันพัฒนา ตัดหญ้า เล็มหญ้า ทาสีศาลา นำโดยผู้ใหญ่บ้าน อบต. แม่ครูวัน ผอ. พงเทพ อดีตข้าราชการครูเกษียณแล้ว แต่เพิ่นก็เป็นกรรมการหมู่บ้าน อยู่บ้านนำกันนี่แหละครับ พัฒนานำกันนี่แหละครับ เอาละครับ บรรยากาศพัฒนาเด้อครับเด้อ เดี๋ยวพ่อใหญ่สายก็ตัดหญ้าแล้วครับ ตัดหญ้าไปได้แล้วนะครับ ตัดอีก
มา มา อบต. เนี่ย
สารพัดเด้อพี่น้องเด้อ ร่วมด้วยช่วยกันมื้อนี้ กรรมการหมู่บ้านเฮา แล้วก็ชาวบ้าน ร่วมแฮงร่วมใจ ร่วมแรงร่วมใจ วันนี้จิตอาสาพัฒนาหมู่บ้านเด้อ พัฒนาหมู่บ้าน ทำความสะอาดบริเวณรอบศาลา ศาลากลางหมู่บ้าน ศาลาประชาคม พี่น้องนี่ มื้อนี้ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้ว ทำความสะอาดปัดกวาดก่อน ทาสี นั่นล่ะครับ ครับ สวัสดีครับแม่ครูครับ สวัสดีครับ โอ้ มื้อนี้
วันนี้จิตอาสาค่ะ
ร่วมด้วย
ทีมงานคณะกรรมการผู้ใหญ่บ้านแล้วก็คณะกรรมการทุกคนนะคะ บ้านดอนขนุนของเรานะคะ ร่วมด้วยผู้ช่วยด้วยนะคะ
ครับ
จิตอาสาทาสีค่ะ
ทาสีและ
ทาสีก่อนปีใหม่ ปรับปรุงสถานที่ให้สวยงาม
ครับผม ครับ นี่ครับ นี่เนาะ ทาสี
ค่ะ ทาสีนะคะ นำโดยพ่อผู้ใหญ่
พ่อผู้ใหญ่
ผอ.พงเทพ แล้วก็พี่สำราญ คณะ
ครับ คณะกรรมการชุดใหม่อีก
ค่ะ กรรมการชุดใหม่ของเรานะคะ ร่วมด้วยพี่สายทองนะคะ พ่อบัวเรียน
ครับผม ครับ
นะคะ
นี่ก็ผู้ช่วยสุริยา แล้วก็
ผู้ช่วยสมหวัง
สมหวังและกรรมการคำบอ
ค่ะ
ครับ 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 ครับ
แม่พจน์นะคะ
ร่วมด้วยช่วยกันเนาะแม่ครูเนาะ
แล้วก็ได้รับสนับสนุนเครื่องดื่มนะคะ
เครื่องดื่มเพียบ
เครื่องดื่มจากแม่น้อย แม่น้องกั้งนะคะ เงินสนับสนุนก็พี่สายทอง แม่เตย
ครับ
เสี่ยสวัสดิ์นะคะ
ครับ
แล้วก็ตาขอด
เยอะแยะเลย
แล้วก็ยายทองปอนนะคะ อาหารการ
ครับผม อาหารการกิน
ตามกำลังศรัทธา
เลี้ยงอาหารกลางวันกันด้วยเนาะ
ค่ะ
กินข้าวเที่ยง
เป็นการปรับปรุงก่อนปีใหม่
ก่อนปีใหม่ ทำความสะอาด
ค่ะ สิ่งไหนที่ไม่ดีเราก็
ปัดกวาดออกไป
ค่ะ เก็บกวาดให้สะอาดสะอ้าน
ครับผม
เพื่อรองรับปีใหม่ที่ใกล้เข้ามา
ครับผม
แล้วก็จะมีการเลือกตั้งใช้ศาลากลางบ้าน
ครับ
ในการเลือกตั้งด้วยนะคะ
ครับผม เลือกตั้ง สจ. ด้วยเนาะ
สจ. ด้วย
ครับ วันที่ 1 กุมภาพันธ์
ค่ะ
ครับ ทั่วประเทศเลย
ซึ่งได้รับงบสีจากโรงเรียน
ได้รับอนุเคราะห์ ได้รับงบจากโรงเรียน จากโรงเรียนบ้านของเรา
ค่ะ ท่าน ผอ. ปรารี คำเมืองแพ
บ้าน
ได้สนับสนุน
ครับ
สี
ครับผม
หนึ่งถังค่ะ
ครับ หนึ่งถัง มาทาสีโรง ศาลากลางบ้านเรานี่เนาะ
แล้วเราจะไปทาที่ป้ายหมู่บ้าน
แล้วไปทาป้ายหมู่บ้านอีกเนาะครับแม่ครูเนาะ
ค่ะ
ครับ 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 ได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียน จาก ผอ. เนาะ
ค่ะ ค่ะ
บ้านช่วยโรงเรียน โรงเรียนช่วยบ้านเนาะแม่ครู ครับผม
บ้านวัดโรงเรียนต้องร่วมด้วยช่วย
บ้านวัดโรงเรียน บว บวรเนาะ
ค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับแม่ครูครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม โอ้ วันนี้
ช่วยกันพัฒนา
ร่วมด้วยช่วยกันเนาะครับเนาะ ทาสีศาลากลางบ้าน ศาลาประชาคมเนาะ
ศาลาประชาคม
ก็นำโดยผู้ใหญ่บ้านและ ผอ. พงเทพ แม่ครูมณีวรรณ กลางวิชัย กรรมการหมู่บ้าน
อาบน้ำให้น้องพัดลม
ครับผม
สายนี่อาบน้ำ
ต่างคนต่างทำหน้าที่ ผู้ล้างพัดลมทำความสะอาด ปัดกวาดทาสี ปัดกวาดครับ ผู้ตัดหญ้าก็ตัดครับผม
พัดลมดีใจ
ครับผม สวัสดีครับพี่สำราญครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดี เอา
สู้ๆ นะครับเด้อ บ้านของเฮาเนาะ บ้านของเฮา บ้านของเฮา บ้านของเรา เพื่อบ้านของเรา ร่วมด้วยช่วยกัน โอ้ พุ่นเครื่องดื่ม น้ำดื่ม มีผู้เพิ่นบ่มาเฮ็ดนำกะ ผู้แผนกล้างพัดลมกะล้างนะพี่น้องนี่ แผนกล้างพัดลม แผนกซ่อมพัดลม มันบ่ดีก็แก้ไข นี่ครับนี่ อ้าว จะได้เอาสู้ๆ เด้อ ครับผม สวัสดีครับ เอาสู้ๆ อันนี้แผนกแต่งพัดลม พัดลมเฮาปลดลงมาล้าง แผนกล้างก็ล้างครับ ล้าง ผู้ ครับ นี่ผู้กินข้าวก็กินไป เฮ็ดไป แม่ครัว นี่เครื่องดื่มก็มีหลายอย่างครับ เอ็มร้อย โสมครับ น้ำดื่ม โค้ก สปอนเซอร์ มื้อนี้แหละครับ มีหมดทุกอย่าง ผู้เพิ่นบ่มาก็มาซอย
สีน้ำมันนะ ต้องทาสีน้ำมัน
ซอยเครื่องดื่มเท่านั้นแหละครับ บ่เป็นหยัง โอ้ สี อันนี้สีหยังนี่ อัน ผอ. ครับ สีหยังครับนี่ ชื่อสีหยังนี่
ม่วง
สีมะขาม สีม่วงบ่นี่ โอ้ มะขามว่าติ
มะขามก็ได้
โอ้ มะขามก็ได้ โอ้ย สีไหม้ โอ้ มะขามไหม้ โอ้ ไฟไหม้เนาะ สีมะขามไฟไหม้นะเนาะ ครับ โอ้ นี่ สวยๆ ได้รับอนุเคราะห์จากโรงเรียนบ้านของเรา สีเพิ่นทา สีโรงเรียนมันเหลือ โอ้ เพิ่นให้เป็นถังสองถังพุ่นนะครับ ถือว่าสุดยอดเลยนี่ บ้านของเรา บ้านวัดโรงเรียนก็ซอยกันนั่นแหละ ต่างคนต่างซอย นั่นเด้ ผู้ใหญ่บ้านก็ทา ผอ. กรุงเทพฯ เพิ่นก็ทา พี่น้อง เพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อบ้านของเฮาเด้อ นี่แหละครับ บ้านของเฮาก็ได้พี่น้องลูกหลาน บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับ นี่บ้านของเฮา อันนี้ศาลากลางบ้าน ศาลาประชาคม จัดตกแต่งสถานที่ ทำความสะอาด ทาสี ปลดป้ายระยุงระยาง ปลดป้ายอันต่างๆ ออกมา มารวยกวยกวางอยู่ครับเนี่ย อันนี้สี่แยก สี่แยกแรกของหมู่บ้าน ทางเส้นตรงไปนี่ก็ทางทิศตะวันตกก็ขึ้นไปวัดถ้ำฮ้าน วัดหลวงพ่อพวง แยกนี่ก็อีกบ้านดอนขนุน ตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคายเด้อพี่น้องเด้อ ได้ฝากลูกฝากหลานเด้อ คันเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืม คันเห็นคลิปนี้แล้วก็คันว่ามันเป็นประโยชน์ มันมัก คันชอบใจก็อย่าลืมกดบักกระดิ่งบักกะโหลงให้พ่อใหญ่สายเด้อครับเด้อ กดซับสไครบ์นั่นน่ะ ฝากลูกฝากหลานเด้อ อันนี้บ้านของเรา อยู่ไสเฮาก็พัฒนาหั่นล่ะพี่น้อง เบิ่งกันแยงกัน บ้านของเรา เพื่อบ้านของเรา สู้ๆ นะครับพี่น้อง อย่าลืม สวัสดีครับ